สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องเลาะป่าคือเก่าค่ะ เลาะป่าหาขุดแมงจีลอเนาะค่ะ หาขุดหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แม่น หน่อไม้ในป่าเนาะ
ครับผม
มาเลาะเบิ่งค่ะนี่
ครับ สวัสดีครับ หน่อไม้ครับมื้อนี้ บุกขุดจิหลีดจิหลอมา สู้บ่ได้ครับ ยุงหลายครับ ไปหาหน่อไม้ครับ โอ้ย พี่น้องครับ ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ห่างๆแล้วครับ เห็ดบ่ค่อยออกครับผม
บ่มีเห็ด
เห็ดบ่มีครับผม บ่ออก ไปพาพี่น้องหาหน่อไม้ครับ เอา นี่ครับผม เอาลองขุดดู เลิกบ่ โอ้ย ยุงเลย
ยุงบ่ต้องทำฉันเลยแล้ว
บ่ได้เอาอาวุธมา อุ้ย สับเลยบ่
แม่นจ้ะ
ขุดบ่ลง เอาครับ ขากล้องก็ลืมครับผม
มาแบบผา
แม่นครับ ไปครับ โอ้โอ้โอ้
ขาวๆอวบๆเลย
แม่นครับ ยุง
เห็นบ่
ยุงเยอะ ยุงเยอะ
ยุงหลายหลาย แม่น เลยจ้ะ ให้มาเลยกัน
เอาเลยครับ
หาลายกันด้วยจ้ะ
สับแม่นเนาะ
เล่งอย่างดี จ้า
เอ้ย พี่น้อง
อวบๆเลยพี่น้อง
ขาวๆงามๆครับ พี่อันหนึ่ง สับได้ว่าทางนั้น คือต้นนี้ เสียมกับคม
คมทางไหน
คมดี สับเกือบบ่เข้าไปแล้วครับ เฮ้ย
มันอยู่ทางกลางๆ
เอาสับมา
เห็นบ่
เห็น เห็น
สองหน่อเห็นบ่
ชึบ เอ้ย เล่งดีแท้ เออ
จ้า มาถืออีก มาถือนี่
ทางไหน
มาถือจ้ะ
ไป
เดินได้ดีเนาะ
เออ นี่ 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 งามเนาะ เอาได้บ่ล่ะ รับเลยครับ
เออ นี่จ้ะ
งามๆครับ
ขาวๆเลย
มา พอได้อยู่พี่น้อง จิหล่อ
จิหล่อหามา
แมงจิหรีดครับ ขุดบ่ค่อยได้ครับ ยุงหลาย นั่งบ่ได้พี่น้อง
เลยออกมาหาหน่อไม้
นี่หาหน่อไม้ครับ
ไป
งามๆ ไปครับ ไถมีบ่ครับ มีไหม หาไปยาวๆเลยพี่น้อง พี่น้อง งามๆครับ ฮะ บ่มี ฮอยเขาสับไปแล้วครับ พี่น้อง ดอกนี้มาบ่ทันพี่น้อง ฮอยเขาเจ้าสับไปแล้ว แม่น
เต็มตา
เต็มตา ส่ำนี้ก็ได้ยามมื้อแลง อาหารแลงครับ แกงหน่อไม้ครับ เห็ดก็บ่ออก
นี่ค่ะ ได้มากะมาทำการเผาไว้เนาะค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวหนูแดงสิเสียนไว้แล้วก็หมกใส่หมูเนาะค่ะ ตอนเย็นนี่ค่ะ ผลงานของหนูแดงกับบ่าวเหม่งที่หามามื้อนี้ค่ะ พี่น้องคะ หน่อไม้เนาะค่ะ มาทำการเผาสุมไฟเผาไว้ค่ะ เดี๋ยวหนูแดงก็สิเสียน แล้วก็สิหมกใส่หมูรอบตอนเย็นเนาะค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้อาจสิแบบถ่ายให้เบิ่งขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยเนาะ จากที่เฮาสับมาแล้วก็มาเสียน แล้วก็สิทำการแกงค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บผักก้านหญ้าเนาะค่ะ ที่เขาแบบว่ามากินใส่กับหมกหน่อไม้ อุหน่อไม้นี่แซ่บแฮงค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวหนูแดงสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งค่ะ กกผักก้านหญ้าบ่ฮู้ว่าสิป่งหื้อบ่เนาะค่ะ พี่น้องคะ ไปจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวทำการเผาหน่อไม้ก่อนนะคะ จักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ กำลังเผา เผาแล้วเนาะค่ะ อันนี้คือที่หนูแดงเผาแล้วค่ะพี่น้องคะ มาใส่ไว้นี่ให้มันเย็นก่อนจั่งสิแกะเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่จ้า มาจ้า มาเสียนหน่อไม้กันต่อจ้าพี่น้อง หลังจากเผาเสร็จแล้วก็เสียนต่อเนาะค่ะ เฮ็ดออกมาแล้วก็สิได้เป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาจ้า มาฮอดผักก้านหย่าแล้วค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่หนูแดงเผาหน่อไม้ไว้อยู่บ้านเนาะค่ะ ลักษณะยอดของเพิ่นนี่ค่ะ กำลังอวบๆเลย เนี่ย มันแตกขึ้นใหม่เนาะ ผักก้านหญ้า หรือผักกินเพิ่นสิมีลักษณะคล้ายๆแมงแคงเนาะค่ะพี่น้องคะ ยอดเพิ่นกำลังป่งเลยค่ะนี่ กำลังป่งเลย ตัดเอาแบบอ่อนๆเนาะ นี่ เดี๋ยวจั่งซี้เลยค่ะ อ่อนๆ หนูแดงก็สิบ่เอาแบบแก่เด้อ ตัดเอาแบบยอดอ่อนๆเพิ่นเลยค่ะ แต่ถุงมือสองชั้นได้นี่ กันหนามเพิ่น ยอดแบบอ่อนๆ กิน นี่จ้ะ กินบ่ต้องถามถึง โอ้ย เบิ่งยอดนี่อวบแฮง
มาตัด
กินกับมากินแล้วค่ะ อวบงามๆเลย เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ สรุปรอบค่ำเนาะค่ะพี่น้องคะ หนูแดงทำกับข้าวเสร็จแล้วค่ะ อุหน่อไม้ใส่หมูค่ะ อันนี้ผักกาดหญ้าเนาะค่ะ กินกับค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วค่ะ ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งนั่นเด้อค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะ หนูแดงขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ เสียงดังแฮง ยามค่ำยามคืนเนาะค่ะพี่น้องคะ ขออภัยค่ะ